ข้อถัดมาเป็นข้อสอบ A-NET ปี 50 ครับมาอ่านโจทย์พร้อมกัน โจทย์บอกว่า fx เท่ากับ 3x บวก5 hx เท่ากับตรงนี้ g เป็นฟังก์ชันซึ่งทำให้ fog เท่ากับ hx แสดงว่าตัวนี้ hx มันก็คืออะไรครับ มันก็คือ fogx ป่ะ โอเคป่ะ เนี่ยโจทย์มันแอบบอกอ้อมๆมา แสดงว่าโจทย์หา g5 ก็สบายไหม เราต้องไปหาอะไรก่อน มี fx แล้วมี fog แล้วตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งถูกป่ะ แสดงว่าไปหา gx ก็เข้าฟอร์มเลยถูกไหมตัวเล็กอยู่ซ้าย 3x บวก5ตัวใหญ่อยู่ขวา 3x กำลัง2บวก 3x ลบ1ตรงหน้าไหม fx ตรงหน้าจับเท่าแล้วคิดว่า x เป็นคนละตัวกัน โอเค ก็จะได้ x กลมๆออกมาคือเท่าไหร่เนี่ย 3x กำลัง2บวก 3x ย้าย 5 มาลบก็เป็นลบ 6 ย้าย 3 มาหารครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ gx ออกมาเป็น เอา 3 ตัดตลอดเป็น x กำลัง2บวก x ลบ2โจทย์อยากได้ g5 เราก็เอา 5 เข้ามาแทน 5 5 25 บวก 5 ลบ 2 บวกกันเป็น 30 ลบ 2 ก็จะเป็น 28 นั่นเอง จบครับ เร็วไหมโอ้ไม่ถึงนาทีก็เสร็จแล้วข้อเนี้ย โอเค ตอบ 28 ง่ายไหมข้อไหนรัดได้รัดไปเลย โอเคครับ N38 ครับ โจทย์บอกว่าอะไร f และ g เป็นฟังก์ชัน จากเซตของ R ถ้า fx คือตรงนี้ แล้วก็ fog คือตรงนี้ หาไอ้ตรงนี้ ตัวนี้คืออะไร เราก็ถอดตรงนี้ก่อน คือ g เจอ o ปุ๊บผ่าวงเล็บ แล้วก็ f inverse แล้วก็ลบ7โอเคไหมแสดงว่าเราต้องไปหา f inverse ลบ7ออกมาก่อน f inverse ลบ7ก็นี่ไง สบายไหม f inverse ลบ7ระบบต่างระบบอ่ะ ต่างระบบก็คือเท่าหลังแทนหน้า เท่าหลังก็ตรงนี้บวก1ย้ายมาลบ1ก็กลายเป็น x กำลัง3เท่ากับลบ8เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับลบ2เอาเข้าไปแทนตัวนี้เป็นลบ2โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ได้อะไร g ลบ2เราก็ต้องไปหา g ลบ2ออกมา ยังไม่มี gx ก็ต้องไปหา gx ก่อนเนี่ย step เดิมครับ ตัวเล็กอยู่ซ้าย x กำลัง3บวก1ตัวใหญ่อยู่ขวา x กำลัง3บวก3 x กำลัง2บวก 3x บวก2ตรงอะไร ตรงหน้าจับเท่าแล้วคิดว่า x เป็นคนละตัวกันก็วงไว้ โอเคเพราะฉะนั้นเป็นยังไงครับ ตัวนี้เหลือ x กำลัง3เท่ากับอะไร x กำลัง3บวก 3x กำลัง2บวก 3x ย้าย1มาบวก1โอเคป่ะ ตัวนี้คืออะไรอ่ะ ตัวนี้คือ x กำลัง3อยู่ถูกป่ะ มันคือ x บวก1กำลัง3ไหมโอเค เราก็ถอดรากที่3ครับ ตัวนี้เหลือ x เดียว x เดียวก็คืออะไร x บวก1 โอเค ไอตัว x เดียวเนี่ยมันก็คืออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คืออะไร gx นั่นเอง ตัวนี้ก็คือ gx โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ว่า gx เนี่ยเท่ากับ x บวก1เพราะฉะนั้น g ลบ2ก็เอาลบ2เข้าไปแทนครับลบ2บวก1ก็คือลบ1นั่นเอง ก็จบตอบแล้ว ข้อนี้ก็ตอบลบ1ครับ โอเคเนาะดูต่อครับ n43 ให้ fog มาไอตัวนี้ f ไม่ x มาขั้นแรกเราต้องหา fx ก่อนแล้วถึงจะประกอบฟังก์ชันได้ก็เป็นไง f ไม่ x หา fx ระบบต่างระบบ ระบบพิเศษถือว่า invert หน้าลง x หลังระบบดาว อุ้ยเลย ลง x หลังปุ๊บเจอ x ปุ๊บเปิดวงเล็บไว้ลบ2 invert เอา x ตั้งแล้วย้ายข้างครับบวก2ย้ายมาลบ2หาร3ย้ายไปคูณ3โอเค เพราะฉะนั้นแล้ว fx ก็ได้เป็นเท่าไหร่เนี่ยเอา3คูณเข้าไปก็กลายเป็น 3x ลบ6ลบอีก2ก็คือลบ8ได้ fx ออกมา โอเคไหม แล้วเราก็ได้แล้วครับตรงนี้เราได้ fx แล้วเนาะ ตีกรอบไว้ก่อน โจทย์หา g inverse o fx ช่างมันก่อนช่างมันก่อน เอาตัวนี้มี f มี f เราต้องหา g เราถึงจะไปหา g inverse ได้ ก็ใช้สูตรเดิมครับตัวเล็กอยู่ซ้าย ตัวใหญ่อยู่ขวา ตรงหน้าจับเท่าแล้วคิดว่า x เป็นคนละตัวกัน โอเคไหม x ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย 3x ลบ14แล้วย้าย8มาบวกก็เหลือลบ6แล้วก็หาร3กลายเป็น x ลบ2ไอตัวกลมๆก็คือ gx ได้เลย โอเคไหมโจทย์อยากได้ g inverse g inverse ก็ไม่มีปัญหาเอา x ตั้งแล้วย้ายข้างก็กลายเป็นบวก2โอเคไหมง่ายๆ เพราะฉะนั้นครับเพราะฉะนั้นg inverse เจอ o ผ่าวงเล็บข้างในเป็น fx โอเคไหม เราก็เอา fx เข้ามาใส่ 3x ลบ8โอเคแล้วนึกถึงน้องติ๋มครับ g inverse ติ๋มคือติ๋มบวก2ตัวนี้ก็อ๋อไม่มีอะไรปัญหาติ๋มบวก2เข้าไป ก็กลายเป็น 3x ลบ8บวก2คือลบ6ครับผม ก็กลายเป็น 3x ลบ6เราก็เลยตอบข้อ2นั่นเอง โอเคป่ะไม่ยากเนาะไม่ยากแต่ละข้อเห็นไหมพี่เบิร์ตทำได้อย่างเร็วมากเนาะเพราะว่าขอให้น้องแม่นสูตรน้องก็จะทำได้รวดเร็วนั่นเองโอเคเนาะแม่นสูตรลัดที่พี่สอนไปแต่ละ step ดู ก่อนที่จะสอนสูตรลัดพี่จะสอนวิธีจริงก่อนเสมอถ้าน้องสังเกตเนาะเพราะว่าพี่เบิร์ตบอกไปแล้วว่าทุกสูตรลัดมาจากวิธีจริงวิธีลัดที่ดีที่สุดก็คือจำได้แล้วก็เอาไปใช้มันเป็นนั่นเองโอเคครับไปลุยข้อสอบต่อ ข้อนี้เป็นข้อสอบ NP 45ครับบอกว่าอะไร f และ g เป็นฟังก์ชันซึ่ง fx f inverse x ให้มาตรงนี้ถูกปะ FOG แสดงว่าเราต้องไปหาอะไรก่อน ตัวนี้มันเป็น f แสดงว่าเราต้องหา f ออกมาก่อน fx fx ก็คือ invert อีกรอบหนึ่งเอา x ตั้งแล้วย้ายข้าง หาร 3 อยู่ย้าย 3 ขึ้นไปคูณ 3 หมดไปบวก 4 ย้าย 4 มาลบได้ fx แล้ว เราอยากได้ fx กับ gx ก็เหมือนเดิมครับ fog fx หา gx ออกมาก็ตัวเล็กอยู่ซ้าย ตัวใหญ่อยู่ขวา 3x กำลัง2เนาะแล้วก็บวก2ตรงหน้าจับเท่าถูกป่ะ f กับ f ตรงหน้าจับเท่าแล้วคิดว่า x เป็นคนละตัวกันวงไว้ ไอตัวที่วงก็จะเป็นเท่าไหร่เนี่ย 3x กำลัง2แล้วก็ย้าย4มาบวกก็คือบวก6แล้วก็ย้าย3มาหารครับ ก็จะได้ออกมาอีกตัวหนึ่งก็คือ gx x กำลัง2บวก2นั่นเอง โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว fx บวก gx ก็จะได้เป็น 3x ลบ4แล้วก็บวกด้วย gx เป็น x กำลัง2บวก2เพราะฉะนั้นก็จะเป็น x กำลัง2แล้วก็บวก 3x ลบ4บวก2ก็คือลบ2นั่นเองครับ ก็จบครับตอบ x กำลัง2บวก 3x ลบ2เราเลยตอบข้อ1ครับผม โอเค ไปต่อนะไปต่ออันนี้มีอะไรละ อันนี้มีเป็นประกอบคู่อันดับก็ยิ่งง่ายใหญ่เลย เขาให้ f inverse OG มาถูกป่ะ แล้วก็ให้ f มา สิ่งแรกน้องหาอะไร น้องหาอะไรก่อน f inverse ไง f inverse ก็สลับเลยครับเป็น a 1 a 2 c 3 d 4โอเค สลับเป็นแบบนี้ ถูกป่ะ ไอตัวนี้คืออะไร ประกอบจากหลังมาหน้า ถูกป่ะ ประกอบจากหลังมาหน้า ไอตัวเนี้ยเขาถามว่าข้อใดคือฟังก์ชัน g ฟังก์ชัน g เนี่ยมันต้องอยู่ใน choice พวกนี้ถูกป่ะ ประกอบจากหลังมาหน้าเราก็ท่องเลยครับ1อะไร1 c ถูกป่ะ ประกอบไป inverse ก็ดูครับ c อะไรมีไหม c อะไร c 3เพราะฉะนั้นมันต้องเป็น1อะไร1 3ออกมาแล้วตัวหนึ่ง แสดงว่าไอ้นี่ใช้ได้3อะไร 3a a อะไรมีทั้ง a 1กับ a 2ถูกป่ะ แต่อันนี้เป็น a 1ถูกป่ะ ก็กลายเป็น3อะไร 3a a อะไร a 1เพราะฉะนั้นเป็น3อะไร3 1อันนี้ใช้ได้ โอเค4อะไร 4d d อะไร d 4เพราะฉะนั้น4อะไร4 4ก็จบครับได้3ตัว3ตัวก็ตอบข้อ1ได้เลย โอเค อันอื่นก็จะไม่ใช่ เพราะว่า a อะไร a c c อะไร c 3มันต้องออกมาเป็น a อะไร a 3ถูกป่ะมัวนิ่มผิดก็ผิด1อะไร1อะไร1 1 1ไม่มีไม่เกี่ยวมั่ว a อะไร a 3 3อะไรก็ไม่มีถูกป่ะเพราะฉะนั้นตอบข้อ1ไปตั้งนานแล้วโอเค ไปต่อครับ n 3 7 ข้อนี้บอกว่า fx ตรงนี้ go f inverse x คือตรงนี้ เพราะฉะนั้นหา f inverse ก่อน เห็นไหมเราเรียนรัดไปแล้วมีประโยชน์มากเอา x ตั้งย้ายข้างเป็นบวก1จบเห็นไหม รู้ f inverse แล้วหา g ได้ไหมได้ ตัวเล็กอยู่ซ้าย ตัวใหญ่อยู่ขวา ตรงอะไรตรงหน้าจับเท่าอันนี้ตรงข้างหลังตรงหลังเอาใส่ก็คือ invert ไปใส่ตัวข้างหลัง แล้วจะออกมาเป็นอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือ gx 4คือ4 x กำลัง2ลบ1รอไว้ invert ก็คือเอา x ตั้งแล้วย้ายข้างครับบวก1ย้ายมาลบ1ก่อนที่จะกระจายแอบดูก่อนมันถามอะไรแล้วเช็คคำตอบของสมการ gx เท่ากับ0เนี่ย gx เท่ากับ0แล้วสับเซตในข้อใดไอ้ตัวนี้คือ gx พี่เบิร์ดก็จับเท่ากับ0เลยครับแล้วหาค่า x โอเคป่ะ ก็จะกลายเป็นอะไรเนี่ย x ลบ1กำลัง2เท่ากับย้าย1ไปก็คือ1ย้าย4มาหา1ส่วน4แบบนี้ เอามาเขียนข้างบนนะ เพราะฉะนั้น x ลบ1ก็จะได้เป็นเท่าไหร่เนี่ยถอดรากที่2 2ฝั่งก็เป็นบวกลบ1ส่วน2ถูกไหม แบบนี้ x อ่ะ1ส่วน2เนี่ยมันคือ1จุดมันคือ 0.5 ย้าย1ไปบวกก็เป็น 1.5 ถูกป่ะตัวนี้ก็คือลบ 0.5 ถูกไหมย้าย1ไปก็คือ1 1ลบ 0.5 ก็คือ 0.5 นั่นเอง ได้ตรงนี้ ก็จะเป็น 0.5 แล้วก็ 1.5 อยู่ในไหนล่ะ 0.5 กับ 1.5 ไอ้ตรงนี้ลบไม่เกี่ยวเลยโมนิม ตัวนี้เป็นไงไม่เกี่ยวมันถึงแค่0นี่เห็นไหม 0.5 กับ 1.5 อยู่ในข้อ3นั่นเองข้อ4ก็ไม่ใช่ โอเคปะ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะเอาลุยกันต่อ ต่อไปเป็นข้อสอบ A-NET ปี 49 ครับ โจทย์ให้อะไรมา hx มาให้ gx มาถ้า f เป็นฟังก์ชันซึ่ง f ตัวนี้คืออะไรครับ fog ถูกป่ะตัวนี้คือ fogx เท่ากับ hx แสดงว่า hx ตัวนี้มันก็คือ fogx ไง โอเคเนาะโอเคเนาะ และให้ gx มาถาม f5 แสดงว่าต้องไปหา fx ก่อนถูกป่ะต้องไปหา fx ก่อนก็สบายแล้วไม่มีอะไรเลย ตัวเล็กอยู่ซ้าย x กำลัง5ตัวใหญ่อยู่ขวา1ลบ x กำลัง5มี absolute ด้วยตรงอะไรเนี่ยตรงหน้าจับเท่าแต่ตัวนี้ตรงข้างหลังตรงข้างหลังเอาใส่หมายความว่า invert ไปใส่ตัวข้างหลัง โอเคแล้วก็จะออกมาเป็นอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งคือ fx เท่ากับมันมี absolute ก็ absolute 1ก็1ลบก็คือลบ ที่มี x ก็คือ x กำลัง5ก็ x กำลัง5ติดไว้แบบนี้โอเค invert คือเอา x ตั้งแล้วย้ายข้างยกกำลัง5ก็ถอดรากที่5โอเคไหม 1ก็คือ1ลบก็คือลบรากที่5ยกกำลัง5รากที่5ก็หายไปเหลือ x เดียวได้แบบนี้ โอเค เพราะฉะนั้นแล้ว f5 เอา f5 กับ f5 แบบนี้ ก็จะเป็น absolute 1ลบ5ก็จะเป็นลบ4ถอด f ก็จะคือ4นั่นเองก็จบ แค่นี้แป๊บเดียว ใช้ได้ตลอดนะใช้ได้ตลอดขอให้เราเข้าใจ ไม่ว่ารูปสมการจะยากขนาดไหนก็จะใช้ได้ โอเคเนาะเอาลุยต่อครับลองทำดูครับ ข้อนี้น่าสนใจมากนะบอกเลย เพราะว่าถ้าเราทำปกติเนี่ยเราบอกว่า fog ไม่ x สิ่งแรกที่เราต้องหาคือเราก็ต้องไปหา fogx ถูกปะ พอน้องไปหา fogx แต่งานเข้าตรงเนี้ยมันเป็นอะไรไอ้ตรงเนี้ย f มันเกิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ข้างล่าง เมื่อมันอยู่ข้างล่างปุ๊บเนี่ยมันแก้ยากมากเลยพี่เบิร์ดเลยบอกว่าให้ใช้ทริคนี้ครับดู พี่เบิร์ด trick ไม่เชื่อน้องลองไปแก้ดูถ้าน้องหา fogx ตัวนี้น้องก็ไป invert เป็น fx ใช้อะไรนะสลับที่พี่น้องตุ้ยท้องน้องพี่ได้ fx แล้วใช้ตัวเล็กอยู่ซ้ายตัวใหญ่อยู่ขวาตรงหน้าจับเท้าตรงหลังเอาใส่ปุ๊บจะแก้ยากมาก โอเคป่ะเราก็เลยบอกว่าทำตรงนี้สิ f ใช่ไหม f ก็คือ f เอาสีนี้ดีกว่า เจออะไรครับเจอ o ปุ๊บผ่าวงเล็บเป็น g แบบนี้ x บวก2เท่ากับ 3x แล้วก็บวก6โอเคใช้ทริคเลยเป็นวิธีลัดเลยครับ โจทย์อยากได้ g2 ถูกปะ โอเค เนี่ยตัวนี้ก็คล้ายๆว่าเป็นสี่เหลี่ยมถูกปะพี่เบิร์ดก็ไขว้เลยครับใช้สลับรางรถไฟเข้ามา f เราก็ออกมาเป็น f inverse ไขว้มาก็เป็น 3x บวก6เท่ากับตรงนี้ก็ไขว้มาครับเป็น g แล้วก็ x บวก2เนี่ย แทบจะเสร็จแล้ว โอเค เราอยากได้อะไรอ่ะเราอยากได้ g 2แสดงว่า x ต้องเป็น0ถ้า x เป็น0เราจะได้ g 2ถูกป่ะโอเค เพราะฉะนั้นครับ g 2มันก็เลยได้เท่ากับเท่าไหร่ x เป็น0ตัวนี้ก็เป็น0ก็จะได้เท่ากับ f inverse 6นั่นเอง จบแล้วสิโอเคป่ะ f inverse 6ก็เอา6เข้าไปแทน6เข้าไปแทนก็จะออกมาเป็นอะไรตัวนี้มันเป็น f inverse x แล้ว f inverse 6เอา6เข้าไปแทนเลยก็จะเป็น6หารด้วย6ลบ2คือ4 6ส่วน4ก็คือ3ส่วน2จบแม่เจ้าแป๊บเดียว เป็นวิธีลัดได้เลย3ส่วน2เราเลยตอบข้อ2ครับผม เห็นไหมเร็วกว่ามากถ้าใครหลับหูหลับตาไปทำแบบเมื่อกี้ก็จะอีกไกลเลยแล้วก็จะแก้ยากด้วยเพราะว่า x ไอตัวข้างล่างเนี่ยมันติด x อยู่ โอเค พี่เบิร์ดก็เลยใช้หลักเทคนิคสลับรางรถไฟเข้าไปก็แก้นิดเดียว โอเคเนาะอีกหนึ่งข้อครับอีกหนึ่งข้อแล้วเราจะขึ้นพิชคณิตฟังก์ชัน ดูเลย อันนี้บอกว่าอะไร f inverse x ให้มา f2 แล้วก็ fo f inverse 1 f2 เนาะ บวกด้วย ตัวนี้เป็นไง คำถามแรกคือ 1 เนี่ย เป็นสมาชิกของโดเมน f inverse ป่ะ โดเมน f inverse เป็นไหม เป็นถูกไหม เพราะว่าเป็น1ได้ เมื่อเป็น1ได้ก็เจ้าเลยครับ ตรงนี้ก็จะได้1นั่นเอง โอเคป่ะ เจ้าเลยได้1แน่นอน โอเค เพราะฉะนั้นโจทย์หา f2 อ้าว กลัวไหมกลัวป่ะ ไม่กลัว เพราะว่าตัวนี้เราหา fx ได้ invert จำได้ไหมสลับที่พี่น้องตุ้ยท้องน้องพี่ได้เลยเป็นอะไรครับ ตัวนี้ก็เป็นลบ2 x 3ย้าย3ลงมา โอเค ตุ้ยท้องน้องพี่แบบนี้ โอเคป่ะ ได้ตัวนี้เรียบร้อย เราจะหา f2 เอา2เข้าไปแทน กลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยลบ4ถูกไหมแล้วลบอีก1ก็คือลบ5เอา2เข้าไปแทนเป็นลบ2บวก3ก็คือ1โอเคลบ2บวก3คือ1เพราะฉะนั้นแล้ว f2 เราก็เลยจะได้เป็นลบ5นั่นเอง เพราะฉะนั้นครับตรงนี้เราคือลบ5ลบ5บวก1ก็จะได้เท่ากับลบ4นั่นเองก็ตอบลบ4โอเคไหมเร็วป่ะเห็นไหมแป๊บเดียวตอบข้อ2ครับ ไวมากถ้าเราเข้าใจวิธีลัดก็บอกเลยว่าไวมากไม่มีอะไรเห็นไหม1เป็นสมาชิกของโดเมน f inverse แสดงว่ามันเป็นค่า x ได้ เพราะฉะนั้นเป็น1ได้แต่ถ้าเป็น2เนี่ยไม่ใช่ถูกไหมโอเคเป็น1ได้ปุ๊บมันก็เจ้าใช้กฎการเจ้าได้เลยก็ออกมาเป็น1ได้เลยโอเคเนาะแล้วตัวนี้ invert ก็หา fx ได้สลับที่พี่น้องตุ้ยท้องน้องพี่ก็จบแล้วโอเคเนาะเป็นไงคณิตศาสตร์คิดลัดขั้นเทพเห็นไหมโอเคป่ะ Magic Math by พี่เบิร์ดครับทุกสูตรลัดมาจากวิธีจริง วิธีลัดที่ดีที่สุดก็คือจำได้แล้วก็ใช้เป็นเราเข้าใจมันประยุกต์ได้นั่นเองโอเคไปลุยพิชคณิตของฟังก์ชันกันครับ
จบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง พี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ